แป๊บนึงกูมองไม่เห็นเว้ยเพื่อน
สวยสวยใจเย็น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 
ค่อยเล่นไม้ออกไม้ออก
เดฟ เฮ้ยมามาเซ็ตรอนอกรถอีกจะได้วิ่งเข้าไปได้เลยไม่ต้องกระโดดข้ามรั้วกันเดี๋ยวล้มกันอีก
ให้เขาปิดไปก่อนเราไม่ต้องสนใจกับกล่องมากนะเราไม่ต้องไปกดนะ
เล่นในหมดก่อนแล้วเคลียร์ให้หมด
ไม่ต้องเก็บกล่องเลย
เคลียร์ไปเลยค่อยทีหลัง
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บเอาก่อนเลย
เคลียร์ก่อน
ให้ปืนขัดอย่างเดียว
หมดเลยพี่ดูให้
หมดแล้วนะมันจะหมดแล้ว
ขัดเดี๋ยวจัดให้
เวลาเวลาขึ้นเนินละ
หมดของซุ่มยึดแล้วใช่ยิงก็สองตัวดิ
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
เขาเราบอก
เตรียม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 กระจายก่อนกระจายก่อนกระจายก่อนแล้วกระจายเข้าเล่นผมวะมาดิมาดิเข้ามาดิ
เมนต์หน่อย
ผมหนึ่ง
เข้ามาดิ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 
ไม่ต้องใช้วอนะไม่ต้องใช้วอนะ
ยิงมูเมนต์เยอะ
เข้ามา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 
ปืนไฟ
เข้ามา
เดี๋ยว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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ไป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 
ขึ้นไป
ไป
ขึ้นไปดันขึ้นไป
ขึ้นไปดิ
ไม้ไปไม้ไป
เออดันไปดันไปเล่นเนินเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ตายบนกล่องตายบนกล่องตายบนกล่อง
ดันลงไปเล่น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 
มีมีดเป็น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 โม่กลับมาเพื่อนโม่เป็นมีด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 โม่โม่กลับมาเพื่อนโม่
หมอหมอหมอชุบ
จางจางเอาไป
จางจางโม่โม่กลับไปหาเพื่อนโม่โม่กลับมาช่วยมาดิ
เตะเดี๋ยวยิงเฉยยิงมาเล่นหน่อยลงเขาลงมาเล่นลงเขาลงมาเล่น
มีดมีดมากันตัวชุบหน่อย
ไปรวมกันหน่อย MG
มาตรงรั้ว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 
ไปดันไปดันไป
ไปไปพี่ถ้าถ้าเขาตีสไลด์กระโดดข้ามรั้วไปนะเฮ้ย MG ลงมาดูเพื่อนหน่อยลงมามาตรงรั้วมาตรงรั้ว
ชุดหน่อยเว้ยมีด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 ดีป่ะ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ไอ้ลูก
มีมีอะไรตัวชุบมีอะไรตัวชุบ
เปิดไปเปิดไป
มีอะไรตัวชุบเดียว
มันมันตายมันตาย
ใจเย็นหน่อย
ชุบไปแหยมแล้วกูชุบไปแหยมแล้วกูชุบไปแหยมแล้วกูชุบไปแหยมแล้วแม็กกันพี่หน่อยน้อง
สวยแม็กสวยสวยจัดสวยจัดจีรีเพื่อนหน่อยจีรีเพื่อนหน่อยแข่งไว้
ตัวชุบเรียกหมดแล้วทับทับตัวชุบไปทับตัวชุบไม่ดูตัวชุบเยอะ
แม็กนิ้งชุบเพื่อน
คนตายเพิ่มชุบด้วยแม่คันนี้คนตาย
ชุบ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 ที่รั้วชุบที่รั้ว
สวยดันไปโซนชุบเขา
ใครไม่หยิบมีเล่นดิใครไม่หยิบมีเล่นใครไม่หยิบ
มีมีดหยิบมีด
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่
ไอ้มีดหยิบมีดเขาจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
พี่ไปเล่นบ้านไปเล่นบ้านไปเล่น
เขาจะหมดแล้ว
กับเพื่อน
แล้ว
MG มึงไปเล่นกับเพื่อน
พี่เจนอย่าเย็นพี่เจน
อย่าเล่นตัวเดียวกันเยอะมีดอ่ะ
เนี่ยเขาจะหมดแล้วเนี่ยมีดมีดมึงเปลี่ยนมีดมึงโฟกัสตัวชุบหน่อยอย่าเล่นตัวยืนเยอะ
บุญพี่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 ไอ้จางจางบุญพี่
มามาจีบให้ผมหน่อยจีบให้ผมหน่อยด่วนเลย
มาด้านไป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 เหลือแค่มีดพอมาด้านไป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 มาด้านมาด้านมา
อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บเก็บทำไม
มีมีเล่นได้ไหม
ชุบเข้าไปชุบสวย
ไม่ต้องนัวเยอะไม่ต้องนัวเยอะไม่ต้องนัวเยอะ
มีดโคบี้เล่น
ออกออก
แทงไปเลยแทงไป
เด้งหน่อยพี่
เด้งแล้วเด้งแล้วเด้งแล้ว
มีนี่หน่อยมีนี่หน่อย
ตกบ้านตกบ้านจะหมดแล้วจะหมดแล้วนิดเดียว
เหลือสามเหลือสามเหลือสองเหลือสอง
ไป
เหลือสองครับ
มีตรงบ้าน
เหลือสองคนครับ
มีตรงบ้าน
บอกเพื่อนด้วยบอกเพื่อนด้วยใครจะเล่นบอกเพื่อนใครจะเล่นบอกเพื่อน
ไม้ออกเลยนะ
แทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่
เก็บเลยไปเก็บสองคน
ตายคนตาย
ช่วยติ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 
พี่พี่พี่คนนึง
ช่วยติโอติโอตินิ่งสมัยโอตินิ่งสมัยโอตินิ่งสมัย
เราจะเกิด
ชุบพี่ฮาเล่แล้วชุบพี่ฮาเล่แล้วเขาจะหมดแล้วไม่ต้องใจเย็น
เขาเขารี
ใจเย็นจะหมดแล้ว
เรียกทีไหมทีไหม
ชุบตรงรั้วน่ะต้นไม้น่ะ
แค่คันนี้คุยกันหน่อยครับใคร
ได้เห็นไหม
ทีมาทีไม้
ทีแล้วทีแล้ว
พูดดีพูดใครใครจะเล่นพูดใครจะเล่นพูด
เขารีเขารีใต้ต้นไม้น่ะติดต้นไม้รั้ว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 นี่นี่นี่
ตายแต่
โอเคโอเค
เกิดเนี่ยมีคนเกิดอีกเนี่ย
มีมีตรงหิน ตรงหินเขารีอยู่อีก
โดนโดนช่วยหน่อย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 กดจุ่มเลย
ปิดหัวยางบ้านปิดหัวยางบ้านปิดหัวยางมึงตีบเมกันดิ
เขาชุบเยอะนะโอเคเขาชุบเยอะ
เขาเกิด
เขาเกิดเยอะนะตรงเนี้ย
แป๊บนึงกูมองไม่เห็นเว้ยเพื่อน
ใจเย็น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 
ค่อยเล่นค่อยเล่นไม้ออกไม้ออกไม้แต่จะเล่นยืนให้เพื่อนอย่างเดียว
เดี๋ยวคุมมึง
ยืนเนินไว้
ยืนไปยืนเนิน
ปิดมีดดิปิดมีดดิเออเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาดิดิดิเอาขึ้นมา
เรียกเพื่อนไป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 
สวยสวยตรงนั้นจะหมดแล้วตรงบ้านจะหมดแล้ว
ชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไป
ตรงบ้านจะหมดแล้วแม่คันนี้ตรงบ้านจะหมดแล้ว
ตายตาย
ทำไมกูลอยฟ้า
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอพีเรื่อย
แม่คันนิ้งตรงบ้านจะหมดแล้วแม่คันนิ้งตรงบ้านจะหมดแล้วแม่คันนิ้งจะหมดแล้ว
โอพีรีเยอะ
ก็อย่ามืออย่ามือ
โอ้ไม่โดนขัดแล้ว
แม่คันนิ้งตรงบ้านจะหมดแล้ว
พี่กิมนะขอบ้านเล็กหน่อยแม่คันนี้ขอเติมบ้านเล็กหน่อยไปเติมบ้านเล็ก
ไม่คันนิ้งไปเซตดิไม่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 ต้องจุ่มแล้วไม่คันนิ้งถอยเลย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 ถอยก่อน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 ถอยมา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 
ตรงนั้นหมดอย่างวะเนี่ย
แม่คันนิ้ง
ไม่ไม่
ไม่เล่นกัน
บาบาบา
มีใครมากันไหมไม่น่า
ตายตาย
เฮ้ย MG มาเคลียร์บ้านเล็กให้หมดก่อนอย่าเพิ่งดันไป
MG มากูบ้านเล็กเฮ้ย MG
โอ้โหบูทมาโดนกูอีกกูโดนแต่เพื่อนเด้
ไปเล่นกับเพื่อน
เพื่อนมึงเอาเพื่อน
ชุบหน่อยมาชุบหน่อยมาชุบหน่อย
แม่งนิ้งรีเพื่อนหน่อยแม่งนิ้งรีเพื่อนหน่อย
แม่คันนี้บ้านเล็กหน่อย
นี่เพื่อนนอนนอนตายเพื่อนนอนตายที่รั้ว
ไม้ไม่ได้ตรงนี้ ตรงนู้นเล่นเล่นมีดพอ
กันกันกัน
ชุบหน่อยชุบหน่อยยังไม่ชุบเลย
ได้ได้ได้ไอ้โม่ระวังด้วยมันมัน
นี่นี่ชุบนี้แหละชุบนี้แหละ
ตาย
กระโมกกระโมกมาโค้งเลยดิตรงบ้านเล็กมาโค้งเลย
หลังคาหลังคาหลังคาบ้าน
เออชุบชุบคนนึงเออชุบคนนึง
ไอ้แม่คันนี้มึงกระจายเกินไป
อยู่อยู่อยู่
จะไหนจะไหนจะไหนชุบเพื่อนแล้วกลับชุบเพื่อนแล้วกลับหน่อย
หมด
แยกเราพี่เขาเล่นแยกแล้ว
กลับแล้วกลับ
ตายนะตายตายตาย
เคลียร์บ้านเล็กให้หมด MG
ไปกลับไปกลับไปแม่คันนี้มึงตามนะมาตรงนี้ตามนะ
เราแยกอะเมื่อกี้เราแยกไปทำไมตรงเนินอะไม่เข้าใจเลยอะ
ไปไปเคลียร์บ้านเล็กเคลียร์บ้านเล็กให้หมด MG มึงฟังกูมึงเคลียร์บ้านเล็กให้หมดมึงเคลียร์บ้านเล็กให้หมดไม่ต้องวิ่งไปไหนเคลียร์บ้านเล็กให้หมด
เขาจะหมดแล้ว
มึงเคลียร์บ้านเล็กให้หมดเดี๋ยวหมดแล้วนะมันจะหมดแล้วนะเคลียร์บ้านเล็กให้หมด
หมดแล้วเยอะชุบเยอะ
รีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อน
ไอ้พาดอนระวังดอนระวัง
แม่คันนี้มึงรีเพื่อนไปเรื่อยๆรี
ชุบแล้ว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 เฮ้ยชุบแล้ว
ไปไปตรงเนินรีเพื่อนไปตรงเนินรีเพื่อนไปมีชุบบนเขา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 ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
อ๋อตรงบ้านก่อนตรงบ้านก่อนเพื่อนล้มอ่ะเพื่อนล้มอ่ะแล้วไอ้เราออกนะตรงนี้ให้มีเล่น
ตรงบ้านเยอะ
รีเพื่อน
ต้องเสียงดิต้องเสียงดิต้องเสียงเรียกเพื่อนมาดิ
ไปเยอะไปเยอะ
อันนี้เพื่อนตายตรงบ้านเยอะไหมคะนี้
ชุบแล้ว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 
ยัดเลยพี่สวย
ตายแล้วตายแล้ว
เข่าพี่ขวามือข้างบนเห็นป้าหรือต้องเข่าลีนะมีแต่หน่อย
แม่คนนี้
เอียง
อยู่ตรงด้านซ้ายขาว
ขอคอดีๆไปเพื่อนไม่เหนื่อยหรอกขอคอดีๆไป
แม่คันนี้ชุบชุบชุบไปเลยก่อนดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ชุบแล้วพี่วอน
ปิดให้หมดปิดให้หมดแล้วจะหมดแล้วปิดให้หมด
ชุบหน่อยผมตาย
แม่คันนี้ชุบไปเลยก่อน
เยอะแม่คันนี้ชุบเยอะ
ตายตาย
ไปครับแม่คันนี้ชุบเยอะเลย
จีมึงเป็นซอมบี้ MG มึงเป็นซอมบี้
แม่คันนี้ชุบไปเลยก่อน
เรื่อยๆแม่คันนี้ชุบเรื่อยๆเลย
ปล่อยปล่อย
เฮ้ย OP เขาเก็บกล่อง
เก็บไปแล้วเขาไปเขาไปเขาไปเขาเฮ้ยอุ้มอะไรผมอ่ะความจริงหรอ
มึงปล่อยกองไปมึงปิดแม่คันนี้ให้หมดมึงไม่
เฮ้ยบั๊กตัวเนี้ย
หัวขาวบั๊กป่ะ
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
เออตายแล้วมัน
หมดแล้ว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 
แข็งแข็ง
หมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้ว
หมดแล้ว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 ครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ใจ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
แต่แต่เรา
เด้งหน่อยเด้งหน่อยมัน
พี่ขวาพี่ขวาทิ้ง
ดีมีใครป้า
แทงให้ดีแทงให้ดีเป็นซอมบี้โอ้ย
ซอ
รี่ซอมบี้พี่เนี่ยพี่เนี่ย